พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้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 บรรยากาศดีดียี่สิบองศาพี่น้องเฮ้ยจากติดลบสององศาเสาร์อาทิตย์วังหันนี่ตอนนี้ยี่สิบองศาเมาดีค่ะแมทธิวอยู่ทางนี้ลูก
I know.
I know แล้วก็นี่มาทางนี้ไปทำไมตรงนั้น
I was just checking.
Checking who เอามากินด้วยหน่อยอร่อยไหมแมทธิวก็ไปงานวันเกิดหมู่กินขนมอันเค้กอยู่บ่อยๆอยู่ผู้เดียวบ่แบ่งหมู่เอามาแบ่งหมู่กินหน่อยโอ้ยขี้ถี่แห้งขี้ถี่ผีจกดากแล้วมาเขาอยู่ตรงไหนนะมื้อนี้สิไปเขาเอิ้นว่าหยังล่ะมื้อนี้สิมาทำความสะอาดอีกแล้วล่ะพี่น้อง What you do in husband?
I think it's got a disease, darling, a fungus one.
Where the seed have the seed again ฮะ
In here.
โอ
Look, all this white stuff.
้
Mm.
มันขึ้นลาพี่น้อง ขึ้น
I don't know what I'm doing, just cut it out.
ขึ้นเสื้อลาอืมเกิด disease
Oh dear.
I get on cake.
Yeah, sure, sure, okay.
You guys can start around the corner picking up those, uh, don't stand too near with the eating food. Go around the corner and um, pick up what you're doing last time.
Pick up what you do last time.
That's it.
What is that then?
I don't know, I can't do seven jobs at once. Got to.
เมื่อย เมื่อยว่าซั่นเมื่อยก็ยังเฮ็ดอยู่เนาะเฒ่าเอ้ยพ่อใหญ่เฒ่าพ่อใหญ่เฒ่าพี่น้องบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศอืมใส่ไม้เซลฟี่อันใหม่ได้นี่พี่น้อง <laughs> รู้สึกว่าหน้ามันสิใหญ่ตอนนี้ไม้เซลฟี่ตัวนี้ข้อยรู้สึกว่าหน้าข้อยคือใหญ่แท้หนิทำอะไรลูกทำไม มัน
I get big
หันหน้าขึ้นมาอย่างนั้นล่ะลูก
Hold that.
เอายัดใส่เป๋าส่งไว้ What you doing, Jessica, today? Sleeping whole day บ่
No.
มึงเดี๋ยวค่อยเพ่ง
There's so many bees.
I was gonna start drawing your picture.
<laughs> I not believe you.
No, I actually was as well.
<laughs> ชัวร์เอาเดี๋ยวนี้ให้ทำอะไรยายยายอย่าไปทำอย่างนั้นแมทธิว
Yeah.
Why not?
เดี๋ยวมันจะหลุดออกมาข้างนอกเลยนะปี๊ดตอนนี้ดีกว่าปี
Can I cut the cable?
๊ด
Yeah.
No เดี๋ยวไฟจะช็อต
Jessica said yes.
ไฟจะช็อตหัว
Yeah.
Jessica.
เดี๋ยวนี้ให้ทำอะไรบีเหรอ นี่ไงเจ้าก้ารูมัน
Hmm?
นี่ไงรูมัน นี่ไงรังมัน
Okay.
รังมัน
So many mountain in my legs.
เห็นไหมน่ะ
That's nice. Well,
ทำอะไรเดี๋ยวนี้ให้ทำอย่างนั้นเหรออย่าเดี๋ยวมันจะไปโดนอิฐที่มันถือไว้ล่ะก็ถือค่ะ
I'm trying to get it off. I'm trying to get it off.
I could go get a basket or something. No, you.
เอาไปทำอะไรบาสเกต เอาบาสเกตไปทำอะไร ฮะ อุ้ยอากาศดีแฮงพี่น้อง ตากแดดนี่แนวนี้ประมาณ บ่โดนเด้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งดำ <laughs> ดำขี้รี ทำอะไรทิวเดี๋ยวนี้ให้ทำอย่างนั้นเหรอ หึ
I'm digging.
โอ้ยจะไปดิกมันทำไม คือตลอดนะสู เดี๋ยวแม่จะพาพาไปทำนาอยู่ที่ อุบล
I don't know.
Yeah, Matthew. These are the weedies. I gotta chop that piece up there.
Can I use the axe?
Well, you're not using the axe there. You don't need the axe there.
Or can I use the axe?
Yeah, later, yes.
Yay!
อ้าวทำไมต้องอยาก use axe ด้วย อืม ต่อต่อใหม่ ตะกี้มันมีต้นไม้อยู่ทางต้นเลย กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กะ เรื่องหน่อยก็สิมาขน มาเอาวีดวีดบอกเขาเรียกแต่นี่ให้ทำอะไรกะ
Pull them out.
The star is still here.
Matthew. Fine, fine, fine. Look, no, don't do just do here. Look, look, there's some there. You can pick them.
No, I want to use the axe.
โอ้ยจะยุดทำไมแอก
Mm.
เสียงนกเสียงหนู
Which one bending the left?
Daddy จะปลูกอะไร อ๋อ Daddy จะเอาหญ้ามาใส่เหรอ
Thank you. Thank you. Ow.
มันทำตรงนี้ด้วยสิเนี่ย อันนี้ไงแลนนี่ไลออน
We have to get
อืม
Do we?
Yeah, duh.
Yeah.
Oh, you do.
Matthew, why you dig like that?
Matthew, what are you doing?
เดี๋ยวจะเจอนะ
Matthew.
I'm on a treasure hunt.
เนี่ย แมทธิว look for treasure แมทธิวดู
Why?
for สมบัติ ขุดหาสมบัติ
I found some. I found some.
ขุดหาสมบัติในเมืองอังกฤษ
You should be getting rid of weeds, not digging.
No,
These are all the weeds.
the brown stuff is the
weed นี่แปลว่าหญ้าพี่ น้อง
The ones you can see.
It's brown stuff too.
เสียม เสียมภาษาอังกฤษ
Look. That's it. Look, there's some brown stuff.
โอ้ย ไงจังเลยลูก ไงมากเลย ไม่เห็นหน้าเจสสิก้าเลย ไงง่อง
Yeah.
แต่ที่ตายแล้วมั้งเนี่ย
Daddy,
Yeah.
do you have to get rid of these here in the corner?
What do you mean? The leaves?
The ones,
Yeah.
Yeah, yeah.
yeah, here. Okay. Where's the um nothing?
เป็นตลอดปะเนาะ
Where?
เป็นตลอดปะเนาะเท่าเอ้ย
Why is it over there?
How much? No.
เอามันขึ้นไป
Mommy, can you move?
How am I supposed to use it over there?
มุบทำไม
I need you to
โอ้ย
do that.
ถือใกล้ที่ ถือใกล้ที่ ถือใกล้ที่
Mm, it's so hot. I need some space to do. So yeah, boy.
ไม่ถืออย่าทำให้มันออกมาข้างนอกนะลูก You have to make the line. You know the line.
I'm trying to. Trying to get the leaves, but Jessica's in the way, and I have to stand on the leaves.
How much you have to take it off?
I didn't just say so.
I did.
จับแนว
Oh, I want to do that job. That's so Matthew.
แมทธิวอยากเฮ็ดงานตัวนั้นว่าซั่น No, it's too hard work, Matthew, sorry.
I don't care.
I'm sure getting rid of the leaves and not the grass.
Well, now somebody has to pick that up, guys. In that hole.
Sorry.
Can someone do that for Daddy?
Me.
Okay.
No, you cannot do that that one, Matthew.
Right.
No, not that one, Matthew. เดี๋ยวมันจะโดนขา The
Oh, yeah.
the say have to pick that one, put in here.
Oh, no. No.
เอา no เพิ่นว่าเอามันจะปั่นจังได๋ล่ะ
Why can't I? Why can't I pick it? I wanna do.
จะดิกทำไม
And then what?
ยา
Oh, oh, I'm breaking it.
มามาแม่จะขนออกเอง
There you go.
โอ้ยเด็กหน่อย มัน
Why is it over there? How am I supposed to put anything in there?
เอากองไว้ก่อนลูกเอากองไว้ เอากองไว้ก่อน
Is that anymore?
โอ้ย
How was the birthday party then? Um, we took our t-shirts off. Why would I care? Because I was sick.
เด็กหน่อย
That's not what I'm saying.
ตกลงกันอีหยังเนาะสองคน
Said there was anything wrong with it. I'm just saying, why would I need to know that?
You don't You don't even know why I have to do anything.
I need to know, so that's fine then.
So sure your face. Damn.
อย่าให้ไปโดน brick นะลูก
I am not.
I can't even. That's the point.
แดดดีมาก
Alright, we'll help, we'll help.
ไม่เซลฟี่ตัวนี้ละ
What about
เอาเดี๋ยว
I thought it was
Yeah.
Me, I need the basket.
ไปเอามา
No, you get it.
เอาถืออันนี้ให้หน่อยจะไปเอามาให้
Why? You don't.
เอาไปตั้งไว้ไหนล่ะ ตั้งไม่ได้ อันนี้มันตั้งไม่ได้อะกะ
Ooh. You want to fight?
Yeah, I want to fight because I got in tight space. I can knock you out on one side.
Oh, at least I've got a brain.
You mean that that doesn't make no sense. You have to play Minecraft with me.
No, I've got to finish on this picture. I actually have a different one.
No, you have to play with me.
What you doing, Matthew? I see you do something. Hmm?
Mommy, does it have to be in colour?
Yes, have to be perfect.
No, I can't do it in colour.
Have to do perfect บอกเจส สิก้า
I don't even have any colours. Did you want me to do it in watercolour?
Mm, nah.
No,
Well,
pencil color.
I don't have any colouring pencils.
You have a lot
Where?
somewhere.
They're really, they're really bad cheap ones.
อืม
I don't have any.
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องพามาเลาะๆแหละๆ <laughs> พามาเลาะๆแหละๆเบิ่งนิดหน่อยเฮ็ดเวียก เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะมีงานดีๆสวยๆงามๆสิ
Bad colouring pencils. It will look bad.
มาบอกให้ฟังมื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศอากาศดีดีพี่น้อง
Bye.
เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
Pencil.
สวัสดีค่ะหน่อยเจสสิก้า
สวัสดีค่ะ
Let me do it.